เอาละครับ ตอนนี้คือสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ คือตอนนี้พี่เขาขอเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาอยาก รอดสักตา แต่ว่าก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิม ก็คือขอ killer หนักๆ ก็คืออยากรอดแหละ เข้าใจ เหมือนแบบว่า เอาตัวอะไรก็ได้ แต่กูจะพยายามรอดให้ได้ ก็คือพยายามคิดแผนการทำให้ตัวเองรอดนะครับ แล้วก็ผมหยิบ Pinhead มา Pinhead เนี่ยเอาจริงในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะเป็น tier S นะครับ ก็คือ เอ่อผู้รอดชีวิตมีโอกาสรอดน้อยที่สุด ตาที่ก็น่าจะไม่รอดแหละ <laughs> ก็เริ่มเกมแล้วนะ เริ่มเกมมาเขาต้องหารูบิกด้วยไง แล้วผมเอาเห็นคนต้นเกมมา เกมมันจะเดินไวมากๆ แล้วผมหยิบมาเป็น add-on แดงก็คือมันจะถ้าโซ่โดนมันก็จะเจ็บเลยไง กับไอ add-on หนึ่งก็คือถ้าโซ่โดนก็เห็นออร่าเหมือนกัน เจ็บกับเห็นออร่า เดี๋ยวมือเหรอ เดี๋ยว <laughs> ไม่พร้อมเล่นเหรอ ทำไรอ่ะ อ่านแชทอยู่เหรอ ไม่เอาตายยากมา เกตีล้มก่อนละกัน เพราะว่ามืออยู่ เห็นไหมพอเริ่มเกมมารูบิกมันเริ่มแล้วเจ็บอ่ะ แล้วล้มแล้วด้วย โอเค แอบหลังหิน นี่แน่ โซ่โค้ง <laughs> เจ็บ โอเค เราเห็นออร่านานขึ้นนะ ผมจำไม่ได้ว่า add-on เห็นกี่วิอะแต่มันจะบวกเพิ่มสองวิจาก เอ่อ perk เห็นออร่าคนต้นเกมอะ เกมมันจะค่อนข้างเดินไวนิดนึง บวกกระดานนี้มันเล็กด้วย เขาคิดว่าเราไม่เห็นเหรอ <laughs> เอาจริง เอา โอเค เอา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว <laughs> พับไม้แล้ววิ่งหาคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะลูกพีช อีกคนนึงอยู่ตรงนั้นครับ เพราะว่า อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ปั่นเครื่องแล้วผมมีไอเนี้ย สวิตช์คนตาย โอเค ฝักมือ ฝักมือเราเห็นออร่านะ โอเค moonwalk กลับมา เมื่อกี้เห็นผ่านช่องหน้าต่าง เราจะหลอกมุมมองเขานะครับ เมื่อกี้ผมหลอกมุมมองนะ อ่า น่าจะพับไม้ทัน ยังไงก็พับทันนะพับอ่ะ เดี๋ยวไม่พับหรอ ตายยากด้วย วอต แล้วรูบิกทำงานแล้วด้วย คือโอกาส อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเรียกว่าจบเกมแหละ อ่ะฮะ เอาตามเกมจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกเขากัน ให้ผมชักปลั๊กเลยหรือเปล่า <laughs> เพื่อเขามีลูกเองไง แบบไม่ยอมแพ้ แต่ตายแล้วด้วยผมว่าชักปลั๊กดีกว่าตอนเนี้ย <laughs> แล้วไปดูเกมอื่นดีกว่า โอเค รอพี่เขาต่อ โอเค ชักปลั๊กเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดู killer ตัวต่อไป <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเล่นตัวธรรมดานะ ตัวเบาๆ เป็นเฟรดดี้แล้วกัน เป็นตัวเดิน แต่มันก็ไม่ธรรมดาหรอกครับ เพราะว่าผมอะหยิบเอา add-on แดงไปด้วยไง ก็คือทุกคนจะเข้าฝันเลย แล้วก็ถ้าเขาไม่ไป ทุย ถ้าเขาอยู่ในความฝันน่ะ เขาก็จะจุกยากนะ เพราะว่ามันมีบ่อเลือด เนี่ยพอทุกคนอยู่ในความฝันนะครับ คนที่โดนเจอคนแรกก็จะถูกไล่แบบกดดันนิดนึง เพราะว่าเวลาอยู่ในฝันไงมันจุกยากหน่อย คือเอาจริงๆอะถ้าจะแก้จริงๆผมว่าเราต้อง ต้นเกมอะต้องไปออกฝันก่อนเพราะว่าเวลาจุกเฟดดี้ที่ไม่อยู่ในฝันอะมันจุกง่ายมันเหมือนจุกตัวเดินธรรมดา ไม่น่าอยู่บ้านใหญ่อะถ้าอยู่บ้านใหญ่จริงๆอะอีกามันต้องบินเว้ยต้นเกมมันจะมีเสียงร้องอีกาแหละ โอเค อยู่ทางนี้สองคนวิ่งหลังเอ้าอยู่ขอบแมปอีกคนนึงเมื่อกี้ตรงนี้สามนะ ใช่ปะ เดี๋ยว <laughs> ลูกพีชอีกแล้วเหรอ ลูกพีชมาทำอะไรขอบแมปครับเนี่ย โอเคเมื่อกี้ผมวอต เสียงอยู่ใต้เท้าแล้วล่ะ เดี๋ยว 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 ครับ สงสารสงสาร <laughs> อันนี้ตำแหน่งบูนของทีมปะ เอาแผนที่มาจะบูนให้เพื่อนแต่โดนคนแรก แล้วเพื่อนจะพิวยังไง โอเคไปแขวนกลางแมปแล้วกัน อีกเอ่อคนนี้ใครอ่ะ คนนี้ไม่ได้ปั่น วิ่งเล่นอยู่ โอ๊ยปั่นเครื่องนี้คนนึง พับไม้ สวย ต้องละลายไม้ตรงนี้ก่อนอ่ะ เจ๊หวัง ไม้โซนนี้มันเยอะอ่ะมันมีบ้านฟ้าด้วย โอ้ยเครื่องนี้ปั่นเยอะอ่ะ ผมต้องรีบเร่งไล่อีกคนหนึ่งให้ล้มแหละผมมีระเบิดประตูนะถ้าเขามาซ้ำเครื่องสองเครื่องที่ผมมึงกระทืบไปอ่ะ เขาก็จะทำอะไรไม่ได้นะ ติดเออ วิ่งกลับไป อืมไม่หลงเลยอ่ะ เอ้ยคนนี้จูกเป็นนะเนี่ย แต่แค่ว่า What <laughs> เพิ่งชมอยู่เมื่อกี้ อุ้ย หลงไฟ โอเคเครื่องระเบิดแต่ว่าไม่มีใครปั่น เดี๋ยวเอาไปแขวนก่อนละกัน สองเครื่องนี้ไม่น่าได้ปั่นแล้วล่ะน่าจะไปลูกพีชน่าจะไปหาบูน โอเคน่าจะบูนตรงนั้นแหละ เฮ้ยบูนตรงนี้ มีหัวหมูนะ อืมต้องตัดบูนก่อนก่อนอุ้ยเอาบูนมาสองคนเลยเหรอ โอ้ยตอนนี้เปลี่ยนแผนมาอุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่มีสิทธิ์รอดนะทำเป็นเล่นไปตอนเนี้ย มาสืบข้อมูลเหรอ พี่เจ้โอ้ยไม่อยู่ในฝัน โอเคตีให้เจ็บไปก่อน มีหัวหมูนะต้องเสียเวลาไปเนี่ยตอนนี้เขาเจ็บสามอ่ะโอ้โหถ้าผม เล่นจริงจังเนี่ยเอาตกเฟสได้เลยนะเนี่ยก็คือ เดี๋ยวต้องวิ่งมาช่วยนะพี่เบลให้ฮิวเสร็จอย่างเงี้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเจ็บแถวนี้ หูเพี้ยนปะวะ ไม่เพี้ยน <laughs> เดิน เดินทำไรอ่ะ โอเค วาร์ปหลอกบ้านใหญ่ก่อนนะ น่าจะมีคนปั่นบ้านใหญ่อ่ะ ผมคิดว่ายังไงก็ปั่น โห รอบนี้จะได้วะ ลองวางบ่อเยอะๆหลอกไฟดิ ยากว่ะ โห ยาก พับ นั่นไง พับ โอ้โห ต้องกระทืบนะเนี่ย ไม้เนี่ย รอบมันยาวเกินไปอ่ะ เราถ้าเราจะแบบว่าเสี่ยงเอาบัตรลัดอะยาก เดี๋ยววาร์ปขึ้นบนเลย มีคนปั่นอยู่ อ่ะ แล้วพี่เขาขึ้นบนด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ <laughs> พี่เบล น่าจะแบบว่าสื่อสารกับทีมอยู่ เฮ้ย วาร์ปนะ วาร์ป ไม่รู้วาร์ปไปไหน แต่ว่าวาร์ปมาข้างบนไง แล้วก็ไม่เห็น น่าจะปั่นโซนบ้านเล็ก เฮ้ย เอลซ่า เอลซ่า ใจเย็นๆกันก่อน อยู่ด้วยกันยาวๆ อย่าเพิ่งปั่นไฟ โดดหน้าต่าง เอ้า แล้วโดดมาเจอสองคน พี่เจ้เขาไม่อยู่ในปั่นน่ะ แม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะ โดนทีนึงแหละพี่ เขาเรียกว่าเก็บรอบวนไง ถ้าแบบเป็นใน public อ่ะ เขาคงจะพูดว่าทำไม killer ตัวนี้วิ่งไวจัง ไอ้เดี๋ยว พี่ก็วอนเหลือเกิน ไม่เอาหรอก มีคนมาช่วย ฉันรู้นะ <laughs> ลูกพีชอีกแล้ว โอ้ยสงสารเว้ย แล้ววิ่งไปแบบว่าไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ไม่มีตายยาก โอเค ติดระเบิดปะทุ ตายยังอ่ะ ลูกพีชตายยังอ่ะ ต้องตัดตัวบูนก่อนแล้วกัน มีบูนคนหนึ่งคนนี้ ยังไม่ตาย โอเค ปั่นเครื่องนั้นแหละ เครื่องระเบิดปะทุอ่ะ เดี๋ยวกระทืบเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน วาร์ปหลอก น่าจะวิ่งลงสะพานมาแล้วล่ะ ถ้าปั่นอ่ะ เครื่องเหลืองๆเนี่ย น่าจะปั่น ไม่ปั่นหรอ แสดงว่าอยู่สะพาน ช่างมันละกัน ขี้เกียจไปอ่ะ ขี้เกียจไปขึ้น อุ๊ย ตรงนี้สองคน สามคน อยู่บนเสาคนหนึ่ง ตายอ่ะ พี่เจ พี่เจก็ family เกิน ผมละเอ็นดู เอ็นดู ผมจะปล่อยนอนไปก่อนแล้วกัน เอ๊ะสะพานไม่ได้ปั่นเหรอ แสดงว่าตอนนี้ไม่มีใครปั่นไฟเลย น่าจะปั่นบ้านใหญ่เหรอ บ้า ต้องปั่นสิ ต้องปั่นบ้านใหญ่แหละ โอเค เอาตัวตึงของทีมก่อนแล้วกัน <laughs> มา ขอดูลีลาตัวเดินธรรมดาหน่อย ผมต้องจ่ายเท่าไหร่ถ้าจะดูลีลาพี่ ตรงนี้ไม้ใช้ไปแล้ว โดดหน้าต่างแน่นอน ไม่โดด เล่นไม้ตรงนี้ น่าจะเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันมีบอลเลย อุ้ยโดดเลย <laughs> นี่แน่ เล็บมันยาวอ่ะ ลืมตัดเล็บโทษที เดี๋ยว ตำแหน่งส่องไฟ เกมผมไปบ้านใหญ่ดีกว่า โอ้ลูกพีชตายแล้วเนี่ย ใช่ปะ อันนี้ลูกพีช พับเลย <laughs> มีทางออกไหมเนี่ย อ๋อมี เล็บมันยาว เล็บมันยาว ขอโทษด้วยครับ ลืมตัดเล็บ โอเค แขวนลูกพีชตายก่อน ลูกพีชน่าจะท้ออยู่อะตาเนี้ย ทามวิ่งไม่ดีสัก สักรอบเลยที่ล้มอะ เดินเนียนแต่มีรอยเท้าคืออะไรวะเนี่ย รอบนี้เล่นไม่ได้นะ มันสั้นเกินอะ เฮ้ย ไม่โดดลงเหรอ พี่เจ้ โอเค พี่เจ้เพิ่งโดด ไม่มีหน้าต่าง โอเค วิ่งตรงยาวๆ มีไม้เหรอ โอเค มันเป็นไม้นอน โดดไม่ทัน พี่เจ้ตายยังอ่ะ เจ้หวังยังไม่ตายมั้ง หรือเฟสสอง ผมไม่ได้แขวนรอบนั้นน่ะ น่าจะยังไม่ตาย เฟสนี้แล้วก็อีกเฟสหนึ่ง เอาความจริงอ่ะ เขาต้องปั่นสะพานคนหนึ่ง เอ้ย ยังไม่ได้แขวนเลย ปูน เอ้ย เหมือนเห็นหัวคนปะวะเมื่อกี้ ใช่วะ เอ้ย หัวคนจริงด้วย ไปไหนอันนี้ โอ้โห คนนี้ยกมาจัด <laughs> เดี๋ยว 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 <laughs> เอาหัวดันตัว ไปทำให้เกมมันจบแล้วกัน ฮิวอยู่ตรงบูนเหรอ งั้นก็ฟังเสียงบูนก็จบแล้วปะ ไม่ใช่ พี่เบลเอากล่องพยาบาลมา ไม่ใช่บ้านใหญ่ เพราะว่าอีกาเราวิ่งมาเพิ่งบิน เออไหนวะ สายล่าง มาแตะ ไม่ ไม่ใช่ อยู่ไหนอะ ไปแอบไหน อย่าบอกนะว่าจะหวังรอดหลุมโอเค เสียงอีกาบินบ้านใหญ่ชัดเจนน่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมีลูกเอง อ่า น่าจะคอทีมแล้วว่ามีลูกเองแล้วก็ ปั่นเลยปั่นเลยมีลูกเองเดี๋ยวไปช่วยเอง เล็บมันยาว เอาไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โดดไม้ โอ้โหฉีกเลย เดี๋ยว <laughs> เวลหลงไฟ อดีตนักแข่ง Dead by Daylight Thailand หลงไฟซะแล้ว ตายยังอ่ะ โอเค ตายแล้ว เหลือสองคน โอเค ฮิว ฮิวหลังบ้านเล็กปะ ไม่ใช่ ไปช่วยเสา ก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ เจ้ มีไม้ ครับ เจอหลอกไฟ เขาเรียกว่าสเต็ปหมุนไฟ เมื่อกี้เสียงปั่นปะ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เข้าตู้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไปเก็บนาฬิกาแล้ว ขึ้นสีเหลือง โอเค ผมแขวนเลยละกัน ให้เขาหาหลุมนะ ผมว่าไหนๆมันก็ต้องมีคนรอดแล้วแหละ ไม่ได้รอดมาหลายตาแล้ว ต้องหาตัวแทนหมู่บ้านในการลงหลุม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ เครื่องนี้ นี่มันเข้ามาปั่นปะวะ โห ถ้าผมเจอหลุมก็ไม่มีสิทธิ์รอดอะ เพราะผมมีเปิดกั้นประตูด้วย ต้องภาวนาให้เจอหลุม เท่านั้น ถ้าผมเจอหลุมนี้ยังไงก็ ยากแหละ ไม่รอดแน่นอน อุ้ย โอเค <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่ารอดแล้วนะ โอเค รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดป่ะเนี่ย หวังว่าจะไม่มีคำว่า easy นะ